วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้นำนักศึกษา ที่ลงทะเบียนเรียนวิชาหลัก วิชามรดกไทยมาเที่ยวชมคลองดำเนินสะดวก สองฟากข้างทางก็เป็นสวนมะม่วงนะปลูกมะม่วงบนคันคูคันคลองแล้วก็ ให้ถัดออกไปก็เป็นสวนชมพู่แล้วก็มีฝรั่งแล้วก็เป็นเป็นสวน อาจจะเป็นองุ่นนะบางส่วนนะ ข้างหน้าของเรานี่ก็ จะมีเรือพายที่เป็นสินค้าขายของที่เป็นร้านร้าน ของสินค้าที่เป็นที่ชาวบ้านจริงๆเขาต้องการนะฮะก็มีพืชผักที่ออกมาจากสวนนะฮะแล้วก็ สองฟากที่เป็นคันคลองเนี่ยจะมีการทำเขื่อน เพื่อกันระดับน้ำแล้วก็การทำคันดินสูงขึ้นไปเพื่อป้องกันน้ำท่วมเข้าไป ถึงถึงด้าน ด้านที่เป็นเป็นเนื้อสวน สวนจริงๆแล้วก็ นอกจากจะปลูกมะม่วงแล้วก็ยังมีการปลูกกล้วยน้ำว้าบนคันที่อยู่ริมคลองด้วย ได้ทราบมาว่ามะม่วงที่ ปลูกอยู่บนคันใกล้น้ำจะไม่ค่อยมี ผลผลิตเท่าไหร่แต่ที่นี่ดอกออกบานสะพรั่งก็ชี้เห็นถึงความเหมาะสมของพื้นที่นะที่ที่เขาปลูกกันนะฮะ ชมพู่ที่ปลูกที่นี่ก็คือพันธุ์ เพชรนะชมพู่เพชรซึ่งเดี๋ยวนี้เรียกว่าสายรุ้งนะฮะก็พันเป็นพันธุ์เดียวกันนะ เรือนะตลาดที่อยู่ในตลาดน้ำก็จะ นำนักท่องเที่ยวจากท่าเรือเล็กสีลมก็ผ่านเข้าไปยัง ตลาดน้ำคลองต้นเข็มตอนนี้ก็ลัดเลาะไปตามพื้นที่ต่างๆนี่จะเห็นว่ายังมีต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งมีมะพร้าวเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็มีต้นหญ้าที่เป็นไม้วัชพืชนะตามธรรมชาติแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้านเรือนของ เกษตรกรชาวสวนที่อยู่บริเวณนี้นะเรือเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่า แรกๆนี่ออกมาก็จะเห็นว่าเรือมันสามารถที่จะแล่นได้ช้าแต่ตอนนี้ค่อนข้างไปได้เรื่อยๆแล้วก็เพิ่มความเร็วได้ อย่างรวดเร็วต้นไม้ มีแก้วมังกรนะมี Bird of Paradise เฟื่องฟ้า อีกมากมาย นี่เป็นบ้านของชาว คลองดำเนินสะดวกนะก็เป็นบ้านใต้ถุนสูง เสียงเรืออาจจะรบกวนหน่อยแต่ว่าก็เป็นเสียงที่ถ้าเผื่อว่านี่เป็นบ้านโบราณนะอายุก็ นานพอสมควรนะ นะสองฟากทาง ค่อนข้างเร็วแรกๆของการออกตัวเนี่ยเรือค่อนข้างไปช้าเพราะว่าเรือเล็กมากเรือเล็กมากนะก็ค่าเรือก็ประมาณ สามร้อยนะฮะนั่งได้ประมาณหกเจ็ดคนถึงแปดคน สบายสบาย อันนี้ก็เป็นไม้ค่อนข้างเก่าเป็นมะเดื่อนะอยู่ริมน้ำ นะ นี่ก็นี่ก็ล้มลงมาแล้วตอนหลังก็ถูกตัดทอนออกไปเป็นบอนนะ ชูลำประโดงร่องสวน ก็จำนวนมากเอ่อให้เริ่มเห็นต้นไผ่แล้วล่ะ ต้นไผ่ อืม ที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีการพัฒนามากน้ำไม่เน่าเลยแม้แต่จอกแหนก็ยังไม่สามารถจะอยู่ได้นี่ก็คือต้นเอ่อเรียกว่าอะไรนะสโหนนะ นี่ต้นถั่วพลู